อุ๊ยรถคันใหม่มาใครอะต้องจัดการสักหน่อยละ อุ๊ยมีบายบายด้วย บ้าไปละ เขาเดินมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆมึงกูมีข่าวล่าสุดเมื่อกี้กูไปได้คลิปเด็ดมา
ว่า
มึงจำสายลุงได้ปะที่กูเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้
คนนั้นอืมเก็ต
มึง
ทำไม
มันมากับผู้ชายคนใหม่แล้วรถคันใหม่ค่ะ แรงมากเดี๋ยวกูถ่ายคลิปไปด้วยเดี๋ยวกูให้ดู
หรือว่า
นี่มึง
หรือว่าเสียเลี้ยงป้ามึงมึงว่าไง
กูก็คิดเหมือนกันมึงจะเปลี่ยนผู้ชายบ่อยขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะวันนั้นกูก็ได้ยินมาว่าเขามีเสียเลี้ยงไม่งั้นจะมีตังค์ขนาดนี้หรอ
จริง
เทอมที่แล้วใช่
ชุดก็ใส่มาชุดก็ใส่มาไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาใส่ชุดนักศึกษาอีนี่มันเป็นใครทำไมมันถึงมีสิทธิพิเศษ
เออ กูกูเห็นว่าแบบทำเล็บทำอะไร
มึงว่า ใช่ทำไมมันถึงทำได้มันมีอภิสิทธิ์อะไร
สุด
อืม
มาก
นั่นอืม
เวลาเรียน
อุ๊ยเรื่องนี้ต้องขยาย มึงกูมีข่าวมาเมาค่ะ
มาค่ะ
มึงคือเมื่อกี้อะกูนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงนู่นอะตรงใต้ปีหกอะแล้วทีเนี้ยนะก็เจอแก๊งอีกลุ่มที่นินทาสามคนนั้นที่มันอยู่ด้วยกันอะมึง
เป็นไงเป็นไงได้ข่าวเลยมะ
มึงรู้จักไซลุงปะ
อุ้ยชื่อคุณคุ้นไอ้นี่โอ้โหหน้าตาสวยๆหมวยๆหน่อยปะ
เออ เออเออมึงรู้ปะว่ากูได้ยินมาว่านะมันมีเสียเลี้ยงเว้ย
ว้ายใช่ป้าต่อต่อ
เมื่อกี้มันลงรถมาแบบผู้ชายขับรถมันลงรถมากับใครไม่รู้มึงแล้วชุดที่มันใส่อะก็ไม่ใช่ชุดนักศึกษาด้วยมึงมันของแบรนด์เนมแบบโอ้
อืม
ย
จิกเกิลเนาะ
จริง
อืม
อย่างเงี้ยเสียเลี้ยงชัวร์
อืม
ชัวร์กูก็ว่างั้นแหละ
รอดูเลยค่ะว่าใคร
อืมกูก็รอ confirm จากข่าวเหมือนกัน
มึงไปถามมาไปถามมา ฮัลโหลมึงกูไปได้เรื่องมาอุ๊ยรอฟังเหรอ มึงรู้ไหมว่ากูได้ยินมาว่าอะไร วันนั้นที่ชื่อสายลุงที่เธอบอกว่าสวยยันไอ้มึงเขามากับเสียเสียเลี้ยงเลยนะมึงเชี่ย อะไรนะใครกูก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เพื่อนไปถามก่อนแล้วก็ถ้าเขาบอกแล้วเดี๋ยวมาบอกโอเคไหมโอ้แล้วมึงก็ไปสืบมาด้วยว่าใครกูก็เดี๋ยวไปสืบมาเหมือนกันกูก็อยากรู้เหมือนกันมึงแล้วเขาบอกว่ามีคลิปไอ้กูอยากเห็นคลิปมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินไปถามเขาโอเคไหมโอเคแล้วมึงส่งมากูส่งมึงโอเคโอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยว ได้กันนะโอ้ยน่ากลัวโอเคโอเคมึงอีกอย่างนะเขานั่งรถใหม่ว้ายกระเทยเลิศมึงคะแซบแซบแซบเล็บเจลอย่างนี้เลยค่ะเออได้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 โอ้ได้ได้สวัสดีจ้า
น้องคะ
ค่ะสวัสดีครับพี่
กลุ่มน้องเนี่ยมีปัญหากับน้องสายรุ้งหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ไม่นะคะ
ก็ไม่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
แล้วเหมือนพี่ได้ยินมาว่าเหมือนแบบกลุ่มน้องเป็นคนกระจายข่าวเรื่องเกี่ยวกับน้องสายรุ้งเหรอ
ก็เพื่อนหนูเห็นมา
กระจายข่าวเขาไม่ได้ว่ากระจายข่าวนะคะหนูเรียกว่าว่ามา discussion กัน
ใช่
เพราะหนูเห็นอะไรมาหนูก็เอามาพูดแค่นั้นเองหนูมีคลิปด้วยนะคะพี่อยากดูไหมคะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะสิคะน้องได้ใช้การไตร่ตรองหรือว่าการพิจารณาก่อนที่จะนำมาพูดหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะคะหนูเห็นอะไรหนูก็พูดเลย
แล้วน้องไม่คิดถึงคนที่โดนบ้างเหรอคะพี่ก็มีเป็นหนึ่งในคนที่โดนนะคะและพี่ก็เข้าใจความรู้สึกของน้องสายรุ้งด้วยว่าการโดนนินทากันว่าอะไรลับหลังเนี่ยมันเป็นยังไงจากการที่คนที่ไม่ได้ไตร่ตรองความคิดมาก่อน
แล้วเรื่องนี้มันไม่จริงยังไงบ้างเหรอคะ
ก็เป็นอย่างนี้นะคะ
แม่หนูมีเรื่องไม่สบายใจเลยเมื่อกี้อะเพื่อนมองหนูแปลกๆหนูไม่รู้ว่าทำไมเขามองหนูอย่างนั้น
นี่เจ๊ก็ได้ยินมาเรื่องหนูเหมือนกันสายรุ้งเจ๊ได้ยินมาว่าหนูมีเสี่ยเลี้ยงจริงหรือเปล่า
ไม่จริงเลยคือแม่หนูอะถูกหวย
โอ้
คนที่มาส่งอะก็เป็นพ่อ
อืม
แล้วรถที่ซื้อได้ก็เพราะถูกหวยหกสิบล้านหนูก็เลยแบบไม่ไม่มีใครให้เรียนเลยมีแต่พ่อเลี้ยง
มีแต่พ่อเลี้ยงหืมงั้นไม่เป็นไรเจ๊ก็เคยโดนมาเหมือนกันเจ๊ก็เคยถูกนินทามาเหมือนกันถูกเข้าใจผิดเหมือนกันเจ๊เข้าใจหนูเป็นตัวของตัวเองลูกหนูไม่ต้องไปสนใจใครเลยไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาที่ไหนเดี๋ยวเจ๊จัดการให้
ขอบคุณค่ะเจ๊
โอเคครับพี่หนูเข้าใจแล้วหนูเดี๋ยวหนูจะไปขอโทษสายลมนะคะแล้วหนูก็จะไม่ทำตัวแบบนี้หนูจะการได้ยินการเห็นอะไรการได้ยินอะไรหนูจะเอามาคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนคิดหน้าคิดหลังก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหรือเปล่าขอขอโทษนะคะพี่
ขอโทษค่ะ
ค่ะพี่ดีใจมากที่เห็นที่น้องคิดได้แบบนี้นะคะงั้นพี่ไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ